สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพ้อกับแม่นาอีกเนาะจ้าในเสาร์ของวันที่ สิบสี่มีนาหกหกเด้อจ้า มื้อนี้พาพี่พาน้องเข้าป่าเนาะจ้าเดินเดี่ยวได้มื้อนี้พ่อบ้านเพิ่นติดธุระเนาะจ้า เลาะเบิ่งเห็ดเบิ่งมันสิออกบ่ยามมื้อคืนนั่น แจ้งมาตีสี่ตีห้าเพิ่นหนาวเนาะจ้ากลางเว็นฮ้อนฮ้อนค่ะเพิ่นออก หรือเพิ่นสิมี น้ำหมอกอยู่จังแถวค่ำแถวหยังหาเบิ่งเห็ดก่อแดงเนาะจ้า พิกัดกับบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลเฮาเนาะจ้า ตามแม่นะมาเบิ่งว่ามื้อนี้สิหมานอยู่บ่เนาะ บ่มีแนวเห็ดเนาะพ่อแม่พี่น้องตามแม่นะมาเลยจ้า อืม มื้อนี้มาเลาะเบิ่งเห็ดก่อเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาผู้เดียวพ่อบ้านติดธุระอีกเนาะ กำลังพ้ออีกแล้วเด้อจ้านี่ ดอกงามงาม สองดอกเลยจ้ะอ้าวตัวนี้ ดึงเครือขาดเลยดอกนี่ นี่ดอกหนึ่งพอสองดอกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เก็บไปถ่าลูกสาวลูกชายสิมาเนาะจ้ะเนาะมาเลาะเบิ่งสะสมไว้มื้อละดอกสองดอกไปซะละพ่อแม่พี่น้อง เห็นอีกแล้วจ้ะดอกงามๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตัวงามๆเลย อยากก็ว่าอยากย่ำเฮ็ดอึดเด้ลูกก็ได้ <laughs> เก็บมื้อละเล็กละน้อยไปซั่นน่ะเนาะ ยามนี้ก็แฮ่งเห็ดบ่มีโอ้ยดอกงามคัก เดือนมีนาวันนี้แหมเนาะ ฝนก็บ่ตกอาศัยอาศัยเพิ่นอันนี้ได้พ่อแม่พี่น้อง อาศัยว่าเพิ่น ยามมื้อเช้าเพิ่นหนาวหนาวเนาะยามกลางเว็นเพิ่นก็ร้อนร้อนอาศัยจั่งซี้ได้จั่งว่าเพิ่นออกนี่เพิ่นก็อยากออกคักขนาด กำลังได้สามดอกอะ โอ้ยเขี่ยหม่นเลยดอกนี่ ว่าแล้วว่าสิตุนๆหักขอดอกพ่อแม่พี่น้อง <laughs> พ้ออีกแล้วเด้อจ้ะนี่ ดอกงามๆเลยจ้ะนี่ อ่า รอลุ้นว่าอันพายุสิมาก็บ่เห็นมาเนาะพ่อแม่พี่น้องให้เพิ่นออกหลายๆนี่เนาะ อ่าเห็นอีกแล้วเนาะจ้ะ ดอกน้อยๆอยู่นี่เพิ่นเห็นอยู่อันใบไม้บ่หลายปานใดได้เห็นเนาะจ้ะ งามคือกันตาม ดอกมันขึ้นบ่ได้เนาะเพิ่นจะเกิดนำหมู่ ขึ้นบ่ได้อิหยังว่าอันเพิ่น ฮากไม้แล้วพ่อแม่พี่นั่นนั่น ฮากไม้ ขึ้นบ่ได้ค่าฮากไม้พ่อแม่พี่น้อง โอ้ยฝนนี่หล่นปานใดก็บ่มาเนาะ ก็พอใส่ได้อยู่ ยังขาวๆยังแข็งๆอยู่ นั่นขึ้นบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ อืมดอกน้อยๆเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อืมอืม พอไปเรื่อยๆเนาะเนี่ยเนาะจ้ะเนาะ พอได้ให้ลูกให้เต้าแกงอยู่ดอก เพิ่นลงมาก็ได้เก็บเล็กผสมน้อยไปซั่นน่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง อืมดอกนี่กำลังบานงามๆเนาะจ้ะเนาะ อืม สิได้แกงอยู่ตัวลูกนี่ก็ได้พี่ กำลังเกือบบ่เห็นอีกสองดอกเฮียงกันพ่อแม่พี่น้อง พอได้แกงอยู่เนาะ คันเพิ่นมาเดือนเมษาคงสิ อันนี้เนาะเพิ่นเพิ่นสิมาวันที่ สิบเจ็ดสิบแปดเดือนมีนานี้ก็มัน อุ้ยต่อกันมาพี่ก็มีอีกแล้วจ้านี่ เพิ่นก็อยากออกอยู่เนาะฝนบ่มาก็ได้ ยามเว้นก็ฮ้อนฮ้อนพ่อแม่พี่น้อง ยามมื้อเช้ามาสิอั่นตีสามตีสี่นี่ เพิ่นหนาวซะแล้วก็เพิ่นสิออกเนาะ อืม อืม มา มายามบ่มีเห็ด <laughs> มันยากคือว่าแนวมันแซ่บยามนี้บ่มีเห็ดมันหั่นแซ่บเนาะคันได้ก็แซ่บก็หวานที่ละเห็ดก่อนี่ จั่งใดแนวอยาก หมานพอได้ก็เก็บไปไว้ให้เพิ่นไปซั่นน่ะเนาะใกล้สิฮอดมื้อมันล่ะ นี่ก็ว่าแม่นแม่นดอกหนึ่งอีกแล้วนั่นแม่นอีหลีพ่อแม่พี่น้อง งามๆเนาะ ว่าแล้วแนมเห็นแต่ไกล เพิ่นเป็นสิตุนๆแบบนึงเนาะจ้ะ นี่ว่าละตัว <laughs> ดอกงามๆเลย อ้าวน้อยๆน้อยๆคือนะ แข็งแกแดพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็จะเกิดนำหมู่เนาะ นั่นว่าตัว ลุ้นไปเรื่อยๆได้ไปเรื่อยๆนะเนาะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยแนมเบิ่ง เอ้ย <laughs> เอ้ยพ่อแม่พี่น้องดอกน้อยๆเกิด เกิดอยู่ตัวนี่เบิ่งเอางามๆเลยจ้าดอกนี่ อ้าว ดินทรายเนาะ อือหมานหมานอยู่เด้อจ้ามื้อนี้คือสิพอได้แกงอยู่เนาะ อืม นั่นหาไปหามาก็ได้สิบกว่าดอกเนาะจ้ะ มาสี่ห้าคนก็พอได้กินอยู่ตัว ไปตื่มกับม่วนอยู่เหือนแน่เนาะ หาเห็ดกอกับหมานอยู่เด้อเสาร์นี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเห็ดเดือนสามเดือนสี่ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าหมานแล้วเด้อจ้ะ เสาร์นี่ก็หาเห็ดกอสวยมาจักสิไปหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องพ่อบาปมันก็บ่อยู่ มาเบิ่งว่าแม่นะสิพาไปหาหยังเนาะจ้าต่อจากนี้เนาะ ออกจากป่าเห็ดมา ทางเมื่อบ้านมีหอมมีผักหนามเด้อพ่อแม่พี่น้อง แว่เบิ่งผักหนามก่อนเนาะจ้ะหลายอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องพุ่น เป็นแปลนเนาะน้ำหอยน้ำหองเฮาพุ่นหลายเติบอยู่พ่อแม่พี่น้อง เก็บผักหนามก่อนเนาะจ้ะจังเมื่อ เก็บไปเรื่อยๆหลุนไปหน่อยเรื่อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เธอถ่ายเธอบ่ถ่ายเด้อจ้ะ อืมเก็บยากอยู่เด้อผักหนามก็ได้เนาะเพิ่นมีหนามสมชื่อเพิ่นนั่นละ อ๋อ คนละคนเพิ่นโอ้ยคนคนว่าเพิ่นฟันออกเอาเนาะ ฟันออกให้มันเหลือเหงาเหลืออันนี้มัน ทางลงกันนะ เก็บอยู่ เพิ่นนอดตั้งมากงามเนาะพุ่น เก็บเร็วบ่ได้เด้ ผักหนามนี่เนาะ อ้าวมาผู้เดียวเทื่อทายบ่ทายเด้อจ้า เป็นหยอดงามเนาะ โอ้ยเสียดายมาผู้เดียว บ่ได้อันนี้ปานใดเนาะจ้ะ เก็บไปเรื่อยๆลุ้นไปเรื่อยๆนี่ละ โอ้โอ้โอ้ อืม เดือนนี้มาหลาย นี่ไปเรื่อยๆเนาะคุณน่ะ ยอดงามๆก็มียอดอันนี้ ยอดอ่อนก็มีเนาะอ่อนๆเหี่ยวๆมาไหนมาอีกแล้วกำลังงามๆอืมเก็บผักน้ำมากับมา ทีละ มองได้ซุ่มเนาะเห็ดอันที่เฮาบ่กินเห็ดพี่เบื่อก็มีอยู่ ฝ่าวตกมาเด้อฝนเด้อ เบิ่งแน่น้ำหมองซุ่มเขาก็เกิดเด้อพ่อได้เฮ็ดกินเขาเกิดออกมาเนาะพ่อแม่พี่น้อง อืมดอนนี่ หลายเด้อพ่อแม่พี่น้องคุณ มีแต่ปลาผักเนาะผักน้ำ ดอน นี่ เลาะหวยเลาะน้ำไปพี่ละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีผักน้ำเบิดเอาโลดนี่ มองแล้วเครือเพิ่นก็ปบ หกเนาะเพิ่นเป็นแปลนเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งอยู่พ่อแม่พี่น้อง เก็บกะสิบ่โดนปานใดดอกกะเมื่อ <laughs> อืมต้นตำก็มีเด้อพ่อแม่พี่น้อง บางคนก็สิว่าคือ เก็บผู้เดียวเพิ่นสิว่า ห้องพักน้ำห้องพักกูดห้องใกล้ๆบ้านเด้อจ้ะบ่ได้ไกลบ้าน ใกล้ๆบ้านเลาะไร่เลาะนาเนี่ยฝากบ้านมาน้อยเดียวเนาะจ้ะ เพิ่นก็สิเป็นอันห้องเป็นห้วยนะ เป็นห้องเป็นห้วยเพิ่นก็มีผักกูดผักน้ำเลยจ้ะ วิถีของเฮานั่นเคยหากินหาอยากก็บ่เป็นหยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่เป็นหยังดอกเก็บเนาะคอยเก็บไปนี่ละ ยามเฮ็ดคือกันเนาะ แบกกระตาออกงานไผมันนั่งเทื่อก็ไปเป็นคู่นั่งเทื่อก็ ไปผู้เดียว บ้านพี่เมืองน้องเฮาฮู้จักกันเนาะ ก็บ่มีหยังหลายได้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง หมองเคยหากินหาอยาก ลุ้นก็ไปเรื่อยๆเนาะจ้า เมื่อถามาพร้อมกันจนเที่ยงแล้วเถื่อแม่นาน บ่พร้อมกันจักเถื่อพ่อแม่พี่น้อง มันว่ามาหาเห็ดก็เลยมาเสาแน่มื้อนี้ มาช่วยแล้วก็สิ อันนี้อีกเนาะ อุ้ยน้ำงามค่ะขนาดพ่อแม่พี่น้อง มีเถ่าขอบ สาสิสาไปพร้อมกันกับบ่พร้อมเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนึงผู้นึงยากมื้อนึงผู้นึงง่าย หาไปจังซี่ล่ะ บัวน้ำ หอยน้ำหอมเฮาก็งามเนาะ บัวหยังเอิ้นเขาเอิ้นบัวแปะบ่แบบนี้ เอ้ยงามๆเลยเนาะอยู่ป่าน้ำปลาผักน้ำเฮา เก็บไปส้มธรรมชาติไปเรื่อยๆเนาะ มาผู้เดียวกันนี่อยู่ คาที่โตกันเขาว่าบาทมั่งเหมือกันจนเที่ยงก็มีพ่อแม่พี่น้องบ่ายสองบ่ายสามก็มี เดี๋ยวจะเสียทีเนาะมันบ่พร้อมกันพ่อแม่พี่น้องนี่เขาก็พอมาได้เขาก็มา สิเอาใส่ลูกเอาใส่ต่อหลายเพิ่นก็ ครอบครัวของเพิ่นเนาะก็บ่คือเจ้าของนี่ละ เพิ่นเป็นครอบครัวเบิดล่ะ อย่างน้ำขอบน้ำครัวเพิ่นนั่นล่ะพ่อแม่พี่น้อง แล้วเนาะเก็บไปเก็บมาได้เวลาลาพี่ลาน้อง เมื่อบ้านเฮาแล้วเนาะจ้ามาสรุปแนวใดแม่นะกันมึงก็นะมื้อนี้ว่าได้หยังแน่เนาะ มาสรุปไปปลาผักกูดผักน้ำนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแนวใดเนาะ มันมีหยังแน่ แนวใดกัน ผักน้ำนี่ค่ะใส่น้ำกันเนี่ยก็เผ็ด <laughs> หลายอันกำอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่เตรียมหยังมา ตามาอันเดียวกายผักน้ำเก็บผักน้ำมาพร้อม พอได้อยู่ได้กินเนาะ ถ่ายฝนตกกับโบตก เฮ็ดจังไดฝนบ่ตกโอ้ หากินไปเรื่อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮ็ดจังได สาบคนมาเนาะคนก็ได้ ผักน้ำเฮาก็ได้หลายเติบเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็ผักใหญ่เนาะจักสไลกำ เฮ็ดก็ได้สิบกว่าดอกตามเห็นนั่นล่ะพ่อแม่พี่น้อง พอได้กินในยากอยู่จ้าถ้าพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามแม่นะในนะจ้าเด้อสิได้พอกับคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะ ว่าเมื่อหน้าเมื่อไหนเขาสิพาพี่พาน้องไปใส่อีกเนาะจ้า ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มารับชมกันเด้อจ้าเด้อแม่นะบ่มีหยังหลาย ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา อยู่ดีไม่แห้งสุขูสุขคนเด้อจ้าคลิปนี้ พอกับแม่นะเท่านี้เนาะจ้าพอกันใหม่คลิปนะคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า